จูงใหญ่ๆเนาะนี่
อือ นี่ค่ะพี่น้อง อือโผล่อยู่พี่น้อง ละโงกขาวจ้ะ อือนี่เนาะ กำลังไข่ อือจะแม่นงามเนาะ เป็นเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง อือ
เก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง เดี๋ยว
อือ
เจอแต่แบบนี้เลยเนาะ มัวสวดภูออกมานี่
กำ งามเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันทำกลางบรรยากาศบ้างได้พี่น้อง เป็นหมอกหมอกเนาะ
หมอกหมอกทั้งคู่ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ทั้งดอยสูงเก่าได้ครับผม เจอกันในมือที่ฝนลิ่นตั้งแต่ขึ้นมาจากดอย จนเท่านี้แหละพี่น้อง
แต่ลิ้นบ่แห้งบ่พอสิเปียกหรอกค่ะพี่น้องจ้า
เออแต่บ่แห้งเนาะ แมนอยู่ครับผม เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกมือเนาะบ่าวเฉิดสกิมครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเขา สู่คลิปนะครับหาเห็ดของเรา
ไป
เอาเบาเนี่ยสกิม
<laughs> กลับมาลุ้นน้ำกันค่ะ
เออย่างกันดอยมากก็สิมีเมื่อยจักหน่อยพี่น้อง
จ้าลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องยางปลาน้ำกัน
ฝากพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจป้าพี่น้องเดินป่าด้วยกันครับมื้อนี้ไปพี่น้องลุย
ดอกเล็ก
ขาพี่น้องดอกแรกแหกหมานเด้อครับผม ฝนตกเด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนรินเบิดคืนเลยครับ บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศเป็นตะนอนเนาะเนาะเข้ามาเข้าป่า
และเย็นดี
ต้นนี้เพิ่งไข่เด้อครับ
ถึงเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
อืม กำลังอันนี้เลยเนาะ กำลังดันขึ้นจ้ะ อืมสวยงามค่ะ
หมกเหลืองด้วยครับต้น กำลังไข่
พออีกแล้วจ้ะ
อุ้ยดอกงามแท้
งามเถอะพี่น้อง เออ
โอ้โห เก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ อืม อืม ไข่ ไข่ละโงกขาวเด้อจ้ะ อืมจะแม่นงามเนาะ เพิ่งไข่จ้ะพี่น้อง
เพิ่งเดือนพี่น้องดอกงามๆเลยเด้อครับ ไข่ลงขาวเด้อครับ
อู้พี่น้อง
นี่จะไข่
ไข่ใหญ่มันได้ไข่หนึ่ง
ใช่
อืม
อื
นี่ สวยงาม
สนใจละโงกสั่งได้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ยังนุ่นๆเห็นไหม
อืม อืมโผล่อีกแล้วพี่น้อง ละโงกขาวจ้ะ นี่เนาะ กำลังไข่เลย
เพิ่งเข่าด้วยครับ
อืม
กอแดงด้วยครับ ถือน้ำฝนแดงดีครับ
อืม
กำลังกำลังสิบานนี่นี่เนาะ
กำลังสิบานจ้ะ ถึงจ้ะพี่น้อง ดอก มีส่งมาละโงกพี่น้อง งามเลย
เห็ดเผิ่ง ดอก เผิ่งเลยเนาะ งาม ละโงกพันธุ์ผสมบ่พี่น้องคือดอกหน่อยครับ
บ่ขาว
อืมบ่ขาวหรอกมันเมียน
สีขาวก็บ่ขาวสีเหลืองก็บ่เหลืองพี่น้อง
ใส่ผสมกับละโงกเหลืองเนาะ ธรรมชาติของละโงกเหลืองเขาสิดอกหน่อยได้ครับผม ขาวพี่น้องแต่ดอกบ่ค่อยใหญ่
ออกเหลืองๆเนาะ ดอกนึง นี่ กำลังงามเลย
จุ่มใหญ่ๆด้วย
อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง
พี่น้อง กำลังงามเลยตอนนี้ เจอแต่แบบนี้เลยนี่เนาะ หัวสวดปูออกมานี่
เต็มกำมือเลยเนาะ ไข่หนึ่งไข่หนึ่งพี่น้องมึง
ไข่ด้วยครับ
ละโงกพี่น้อง เหลืองงาม
เจอเลยพี่น้อง
เอ้ย ถือฝนถือขีดดินกระเด็นใส่ค่ะพี่น้อง
สิบ่ค่อยงามปานใด
มองเลยเด้อจ้ะ
บานบานแล้วก็มีเป็นไข่ก็มี
หมูกำลังไข่กับจุ่ม
กำลังน้อยๆก็มีเลยพี่น้อง เห็ดมันสิออกหลายรุ่นเนาะ
โอ้ย
เตียงดอกนี้เลยพี่น้องมึง ใหญ่ข้างใหญ่นี่แท้
โหดเนาะ
ใหญ่บ่เหลือบ่ลาเลย สองดอกว่านี่ เบิ่ง
แฝดบาท
ปลา ใหญ่ครับใหญ่นี่เนาะ ผึ่งเด้อครับผม ผึ่งเหลือง ก็ดี
แดงงามค่ะ
ที่น้ำฝน
น้ำฝนพี่น้อง
สีมันเข้มเลยเนาะ จุ่มเก็บเก็บ โอ้ยถึงกันนี่นะ เฮ้ย
ใช่ ตาม ทั้งล่างก็มี
งามเลยพี่น้องกำลังเปิดหมวกมาด้วยครับ ผึ่งพี่น้อง เป็นก้อนเลยด้วยครับผม เบิ่ง เป็นก้อนเลยครับ
อืม บ่เหยียบพี่น้อง อืม ขายาว
ไหนวะ ถึงนกยุงด้วยครับผม สองดอกเนาะ หัวเขาจะดูดไว้เลยครับเห็ดเพิงนกยุงนี่ นกยุง สดใสดีครับเนาะ
ถือฝนเมื่อคืน
ถือทุกมือฝน <laughs> ขาวด้วยครับ มันนี้คนค่อนข้างหลายด้วยครับ ดอกบานก็หลายด้วยครับดอกบานบ่ได้เก็บเอาด้วยพี่น้องดอกบานเพราะว่าเก็บไปก็เสียคือเก่าแตกเบิด เห็ดมันปูด้วยครับผมเห็ดมันปูนี่ค่อนข้างหลายเลยด้วยครับ สีเหลืองงาม โอ้ กอแดงด้วยครับ นี่ฟังค่อนข้างสั้นด้วยพี่น้องนี่ ครับ ผมลงมาคนเดียว สาวกิมขยุงเทิงเลยครับผม เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงหลายเลยครับผม ตัวข้าวบานครับผม ดอกบานนี่เฮาสิบ่ได้เก็บเอาเด้อครับ เพราะเอาไปมันก็แตก หลายครับพี่น้องเห็ดบาน นี่แต่เดียวเดียวเลยพี่น้อง ผมจะเลือกเอาดอกใดที่เขาเอาใดเนาะครับ จะเลือกเอาแบบนี้เนาะครับนี่ ดอกนี้กำลังบานเลยครับจุ่มหน่อยๆ เดี๋ยวจุ่มๆเขาเนาะครับ ขา ที่เลือกเอาเด้อครับบ่ได้เอาเบิดทุกดอกพี่น้อง ตรงนี้ก็ลักบานด้วยพี่น้อง งามๆเลยพี่ เก็บคนเดียวอาจจะเบิ่งบ่ บ่ม่วนคือเก็บสองคนเด้อพี่น้อง จุ่มพี่น้อง เอองามเลยครับผม สุดยอด เห็ดแดงนี่เริ่มบาน เริ่มสิไหวแล้วเด้อครับน่าจะออกรอบใหม่เด้อครับผมดอกบานเขาหลายแฮง ค่อนข้างสั้นเด้อครับนี่ลงมาเก็บ สาวจิมบ่ได้ลงมาน้ำเด้อครับลงมาคนเดียว สูงครับผม ตัดขาทีหลังเด้อพี่น้องครับ บนนี้สงสัยจะเป็นห้อยดินสไลด์เด้อครับนี่ เป็นหลุมลงไปเลยครับ ผาดบ่ได้เด้อครับแถวเดียวนี่ ถ้าผาดนี่คือล่วงอย่างเดียวอู้ไข่ละงูพี่น้อง งูขาวครับผม เห็ดแดงหลายครับพี่น้อง ดอกบานเขา หลายแห้ง จุ่มด้วยครับผม ค่อนข้างสั้นเลยครับ
เกิดละโงกขาวเด้อพี่น้อง
ผึ่งนกยุงได้ครับผม เห็ดเผิ่งนะครับมีมากมายหลายชนิดเด้อครับ ขาว ไก่กำลังสิบานเด้อครับ ดอกนี้บ่เอาเด้อครับเดี๋ยวดอกนี้เอาได้ครับ เห็ดมันปูไหม ดอกนี้ อยากแก่ด้วยครับบ่เอา นี่พี่น้องเห็ดมันปู หลายแห่ง เสียบดื้อครับมันปูนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวอดเห็นข้าวลายก็อดบ่ได้เก็บเอาก่อนจักหน่อย นี่ ยืนเก็บกับบ่ข่อยอำนวยเด้อครับผม เป็นภูเขาสูงๆสั้นๆจักหน่อย โอ้ยงามหลาย หลายโพดหลายโพพี่น้อง ผมบ่ได้เก็บเอาเบิดนะครับเอาซะนี่แหละ ขาวครับ เก็บอยู่คนละบ่อนเด้อพี่น้องกับชาวกิม เขาเก็บจนสิเต็มตะกร้าละ ไข่ละโงก ว่าจะ เห็ดละโงก
ขาว งามเนาะ
อืม งามจนว่า
ลูก
งามมีบัตติเลยพี่น้อง
จะเป็นงามแห้งเนาะ ขาวดีค่ะค่ะน้อง
ข้างบนนี่เป็นเป็นไอหมอกด้วยพี่น้องนี่ มึง ขาวจุดพูนเลย
จูบไหมพี่น้อง งามครับ
นี่คลิปแรกเฮาพี่น้อง หมาแหน่อยู่เด้อครับมื้อมื้อนี้คนหลายเนาะมื้อนี้คนค่อนข้างหลายปลาแตกครับผมเมื่อวานปลาบ่ทันแตกมื้อนี้แตกกระจุยกระจายเลย <laughs> ตะกร้าซองก็ได้ขึ้นมาแน่แล้ว
เต็มตา ปลาแตกแล้วมื้อนี้ แตกบ่เหลือหยัง
ของสาวเอียงก็ได้ละโงกได้ละโงกก็เห็ดกอเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ่ง
เฮ็ดผึ่งน้อยๆ
เออนิดหน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องพักกินข้าวกันครับผม พักกินข้าวแล้วลุยต่อนะเฮาเนาะไปขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ